พุ่นเล่นอยู่ในอันมุ้งดำๆเห็นบ่นะจ๊ะ ดำๆมันได้เพิ่นเล่นอยู่ในนั้น พุ่น สองสาวน้อย พุ่นน่ะบ้านเขาเจ้า สุดยอดนะจ๊ะเนาะ เอาละจ้ะให้เบิ่งแค่นี้ละ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ <laughs> มาเก็บฟังทางพี่อีก เก็บปีที่แล้วมันบ่งาม มันเปลี่ยนที่เกิดไปเรื่อยๆคือว่านะจ๊ะเนาะ ปีนี้นะไข่อยู่ ยอดอวบอยู่พุ่นน่ะ เห็นว่าก็ได้ มันบ่ไปเกิดทางใดดอก อันนี้มันก็เกิดอยู่ข้างถนนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ข้างถนนใหญ่เนี่ย มองแล่นแตกสวดๆสวดๆเนี่ย งามๆเด้อเดี๋ยวนี้ หากินนำข้างทาง ใครอยู่ทางนี้มันบ่มีคนเลยมาย่างกับหมา มันอยู่ในป่าโพด เก็บอยู่ทางหนึ่งถ่ายอยู่ทางหนึ่ง เก็บไปร่วมกันไว้สิพาคั้นส้มเจ้าเดียวจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เด็กน้อย อยู่ในป่าเขาเจ้าก็ม่วนแล้วไม่ฮอดลำคลองลำน้ำ พูนเสียงดังว่าซั่น <laughs> น้อยๆนะ เล่นนำกัน ฝรั่งเขาเจ้าเอาลูกเก่าเจละสองคนจังมีหมู่เล่น แฮงอยู่ในป่าจังซี่ซะล่ะ แฮงแต่เอาลูกหลายๆ ถ้าขี้คร้านพาลูก <laughs> ไปส่ง เขาเล่นกับหมู่เขาเนาะจ้ะเนาะ เจ้าก็พาพวกเจ้ามาหากินนำทางนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ไอ้เสียงนกฮ้องเด้นกอัน นกจะเอิ้นนกไอ้ไก่ฟ้าพญาลอนกอันตัวแล่ลายๆแดงๆอันเขียวๆเนี่ยจ้ะพ่อแม่พี่น้องพุ่น ป้าดติโต เป็นสติงเด้เนาะเห็นว่าบ้านอยู่ในป่าก็ได้พุ่น นี่ข้างทางใหญ่เด้อจ้ะ บ่ใหญ่ปานใดดอกแต่ว่าใครอยู่เขาเจ้าบ่มีหมา ฉันบ่กล้าเก็บไปคั้นส้มเลย ขี้เกียจนะจ๊ะเนาะ <laughs> ฝรั่งเห็นหัวดำเก็บหยังงกๆอยู่นี่ เก็บไปโลดมันจังบ่อนหกเขาว่าโลดติ สะบัดออกเพราะว่ามันมีอัน <coughs> ดอกเขาก็บ่อยากได้อยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ สะบัดขี้ฝุ่นออกเพราะว่าไอ้เศษอีหยังก็ล่ะ ไอ้ดอกต้นไม้ใหญ่มันหล่นลงมาใส่แม่จ้ะ ที่มันแขวนอยู่นี่ มันจั่งซี้ นี่เห็นบ่นี่ เศษใบไม้มันเกาะอยู่จั่งซี้นะ แม่ใหญ่ละอิน เอาล่ะจ้ะ อย่าสะนั่นหลายข่อย มันสิไงขี้ดินใส่ข่อย ช่วงนี้พาเก็บแล้ว เพราะว่ามันกะไอ้นี่ ดอกมันออกแล้วเห็นบ่นี่จ้ะ มันสิเริ่มแก่ เฮาสิบ่ได้กิน สะบัดออกเก็บไปนำ สะบัดออกไปนำ ดังเปาะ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 ดีอยู่เด้ อ่อนอยู่ ถึงเราสิดอกแล้วก็อ่อน พุ้นน่ะ สับหลาบอยู่พุ้นน่ะ ปีแรกๆ ที่จอยมาถ่ายคลิปจำได้บ่จ้ะ ป่านี่ งามงามเนาะ ที่มา ที่น้องสวยพามาหัดถ่ายคลิปแรกๆ กันป่านี่แหละ ที่พากันมาเก็บผักหอมป่าพร้อม เราเอานี่อยู่ข้างๆ นี่ แม่นี่จ้ะ นี่เห็นบ่นี่ ที่มันเศษนี่มันจับเห็นบ่นี่ ที่เศษมาจากต้นไม้ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ มันหล่นมาเกาะนี่ เฮาก็สะบัดมันออก เวลานั้นเฮาจั่งบ่ได้ล้างหลายน้ำ จั่งบ่เปลืองน้ำ แต่อ่อมแซ่บแต่ได้อันห้องกอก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 อย่างนั้น จะซื้ออยู่ในห้างไปอ่อมก็สิว่านั่นน่ะ ของจอยนะอ่อม ของไอ้ทิดนะเอาไปอบใส่มันฝรั่งให้เพิ่นกิน นกไก่ป่านะจ๊ะเนาะ นำห้างเขาก็มีขายเด้อจ้ะ เก็บไปภาษา คันมีหมานี่บ่กล้าเก็บไปกินนะ มันอยู่นำข้างทางสิ แถวนี้มีบ้านอยู่สามหลังจ้ะ มีแต่เด็กน้อย โอ้ ล้ม เหยียบส้นรองเท้า เหยียบปลายรองเท้าเจ้าของ พุ่นปั่นจักรยานอยู่พุ่น โอ้เขาเจ้าเลี้ยงไก่กัน น้ำปลาจังซี่อยู่ในป่าจังซี่เขาเจ้ามักเลี้ยงไก่ จังบ่ได้ซื้อไข่ไข่มันก็แพงเด้อสิบอกให้เด้อ ไข่มันแพง มีที่มีทางก็เลี้ยงไก่กินไข่เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ากินแต่ไข่ละตัวก็กิน พุ่นน่ะโอ้เด็ดม่วนเด้อ เด็ดม่วน <laughs> เจ้าปั่นจักรยานผ่าน เพราะว่ามันเป็นน้ำป่าน้ำดงเขาเจ้ามัก ปั่นจักรยาน โอ้ยอ่อนดีขนาดจ้ะ ดังป๊อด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 จ้ะ เสียงรถไฟฟ้าเด่นมาแบบเงียบๆ เสียงรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าเสียงมันสิบ่ดังดอก <laughs> หมา เขาเจ้า ขับรถตู้ผ่าน หมาส่องคอออกมาจากกระจกรถพุ่นน่ะ ผักชีล้อมเลยบ่ได้เก็บเลยปีนี้ จักสิไปหาเก็บหม้องใดจังสิทันเฒ่าหมดแหละ ก็ สวยงามขนาดหอม กินเพิ่นหอมหอมหอมเลยจ้ะ รวบเลย <laughs> เป็นเด็กน้อยไล่หยอกไก่ ไล่หยอกไก่มันสองดอกนี่ มันสองดอกนี่มันดอกเพิ่น สองดอกนี่ ติดม่วนขนาดดังปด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  ปีแรกๆ ที่มาถ่ายวิดีโอเนาะ หลายหลาย สุดยอดเลย ปีนี้บ่ค่อยหลาย เปลี่ยนที่เกิดไปเรื่อยคือว่านะจ๊ะเนาะ พุ้นนะ สวยงามบ่จ้า สวยงามอยู่เนาะ เอาเองตอบเอง แมงแคง ถ่ายกล้อง ถ่ายจับกล้องยาว ถ่ายยาวเริ่มปวดมือเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่นของข่อยเด้นี่ ทางนี้มันเป็นทางไอ้ป่าลัด เลิกงานเขาเจ้าแล้วก็ลัดมาทางนี้ ผู้ใดเขาก็ใส่เส้นทางลัดกัน สมัยซุมื้อนี้ประหยัดน้ำมันนะจ๊ะเนาะ สมัยซุมื้อนี้ไปเฮ็ดงานนำกัน ขับไปนำกันได้ก็ไป เลิศคักจ้ะ เป็นไดจ้ะ บอกแล้วว่าสิพาใส่แต่เสื้อสีเขียวตัวนี้ เข้ากับต้นไม้ใบไม้อ่อนๆ ขนาด สีสันใบไม้พ่อแม่พี่น้องจ้ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้ะเด้อ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัชรูมจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เก็บไว้ เก็บไว้ หาเก็บไว้ สองสามมื้อซ้อนเก็บไว้ติดกัน แล้วก็สิพาไปคั้นส้มทีเดียวจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พุ้น มึงสิถ่ายเบิ่งเด็กน้อยพุ้น แตกสวดๆ อยู่พุ้น